สวัสดีครับพบเจอกับผมครับกับเซียนตัวใหญ่ สำหรับคลิปนี้ผมได้เป็นพระสมเด็จนะครับ สมเด็จรูปเหมือนสมเด็จโตนะครับอันนี้ก็ตีลงทาง100ปีวัดระฆังปี15นะครับ100ปีวัดระฆังปี15ก็จะเห็น ตาปั๊มเนี่ยนะครับยังบางๆยังสิทธิ์พอเห็นอยู่ นะครับภาพนี้สวยนะ ครับเนื้อข้างหลังหายไปสักหน่อยหนึ่งนะครับผมได้มาสภาพนี้ นะครับแต่ดูแล้วก็โอเคนะก็ยังถือว่าใช้ได้อยู่ นะครับยังถือว่าใช้ได้อยู่นะครับเนาะ100ปีวัดระฆังเนี่ยก็เป็นพระที่น่าใช้ นะครับอีกรุ่นหนึ่งนะครับของทาง วัดระฆัง นะครับหรือว่าท่านใดชอบเล่นพระสมเด็จเนี่ย นะครับ100ปีนี่ก็เป็นอะไรที่น่าเก็บนะครับ ราคาก็ ถือขึ้นไปเรื่อยๆนะครับราคาถือขึ้นไปเรื่อยๆนะครับพระสมเด็จเนี่ย นะครับไม่ได้ถูกนะครับ ใช้พวกนี้ก็ใช้พวก ผงเก่าพวกมวลสารเก่านะมาทำนะครับน่าใช้อยู่100ปีก็มีหลายพิมพ์นะมีหลายพิมพ์ นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์รูปเหมือน นะครับพิมพ์รูปเหมือนสมเด็จโต นะครับ เนื้อเขา หายไปนิดนึงนะครับข้างหลังเนื้อหายไปนิดนึงแต่ไม่ใช่ปัญหา นะครับนิดเดียวเองไม่เยอะ นะครับนิดเดียวเองไม่เยอะ ยังเห็นหมึกปั๊มลางๆนะครับยังเห็นหมึกปั๊มลางๆอยู่ นะครับโซนสวยนะ นะครับโซนเนื้อสวยนะนี่ฮะ นี่ครับ นี่ ก็ถือว่าเป็น พระที่น่าใช้ นะครับ เผื่อมีท่านใดชอบนะครับโทรมาสอบถามผมได้นะผมเพิ่งได้มาวันนี้นะครับเพิ่งได้มาวันนี้แหละ นะครับได้มาก็มาถ่ายให้ชมนี่แหละนะครับเนาะ โทรมาสอบถามได้นะครับ ราคาก็มิตรภาพอยู่แล้วครับไม่เคยเปิดแพงไม่เคยเปิดแรงอะไรขนาดนั้น นะครับ100ปี100ปีเนื้อสวยเนื้อสวยนะครับพระดูมัน นะครับพระดูมันดีอยู่ นี่ครับ อ่ะโอเคผมทิ้งเบอร์โทรไว้ทุกคลิปนะครับผมทิ้งเบอร์โทรไว้ทุกคลิปนะครับสนใจก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับ คลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอผมใหม่นะครับขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ